เขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ นึกหน้าเขาไว้นะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่เลยค่ะ กองที่ 1 2 3 นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ เรียกได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความโฟกัสอยู่ในที่เรื่องของการทำงานนะคะ การทำงานก่อร่างสร้างตัวสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ แล้วก็ พร่ำเคร่งอยู่กับการที่ศึกษาหาความรู้ด้วยนะคะ แต่ถ้าว่าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาเองก็รู้สึกสนใจคุณเช่นกันค่ะ คิดว่าคุณเป็นคนที่ มีเสน่ห์น่ารักน่าคบหานะคะ แต่ถามว่าอยู่ในโฟกัสไหมก็อาจจะยังไม่ได้ อยู่ในโฟกัสที่จะทำให้เราเจริญความสัมพันธ์ไปได้เร็วรวดเร็วอะไรในระยะนี้นะคะ แต่ว่าอยู่ในสายตาอยู่ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ เขาคนนั้นมองว่าคุณเป็นคนดีนะคะ เป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมเลยทีเดียวนะคะเขาเป็นคุณอยู่ในสายตาเขาอยู่ค่ะ เขากำลัง เฝ้ามองคุณนะคะ นี่เห็นไหม เขากำลังเฝ้ามองคุณจากระยะไกลๆนะคะ แล้วก็เขาคิดว่าคุณเป็นคนดีด้วย ฉะนั้นโอกาสก็ถามว่ามีโอกาสไหม มีโอกาส 50-50 ค่ะ สำหรับใครที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ บอกได้เลยว่าคุณเตรียมตัวมีเฮมีข่าวดีได้เลยนะคะ เพราะว่าในสายตาเขานะคะ คุณเป็นคนที่โดดเด่น เป็นคนที่เก่งมีความสามารถ และยังมีความ มีเสน่ห์นุ่มนวลอ่อนโยนด้วยนะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาหลงใหลในตัวคุณด้วยนะคะ แล้วก็ คุณก็จะได้รับการดูแลที่ดีจากเขาด้วยนะคะ โอ้ ยินดีด้วยนะคะ